สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ใน YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับสมาชิกใหม่ๆก็ ฝากกด กระดิ่งแจ้งเตือน นะครับเพื่อจะได้รับรู้ทันท่วงทีเกี่ยวกับ ตัวเลขนะครับคลิปใหม่ๆนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไป จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุน ให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ สูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเลยนะครับ ให้รู้ผลกันในคลิปเดียวเลยเนาะก็จะใช้แค่ อย่างละสองสูตรเทียบชนนะครับ แล้วก็มาวิเคราะห์กันด้วยแต้มสามตัว บนนะครับว่าตัวเลขที่น่าสนใจคือชุดไหน นะครับแล้วก็จะแถมให้ สูตร คงที่แล้วก็สูตร เด่นบนที่ยังไม่ผิดนะครับ นำตัวเลขมาเทียบชนให้ดูซิว่าจะมีตัวเลขตัวไหนนะครับ มาดูกันเลย อันนี้มาดูหลักร้อยกันก่อนนะครับหลักร้อยเนาะ สามสิบ เอ็ด สามสิบสองงวดนี้นะ จะ ใช้สูตร แรก แถวบนนี้ สูตรที่สอง ขีดแถวล่างนี้นะครับ สามสิบสองงวดสามสิบงวดนะครับดูเทียบชนดูซิว่าตัวเลขตัวไหน ก็ดูตามนี้อ่ะ สูตรแรกบวกได้ บวกสองคงที่ได้สี่แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่สอง บวกได้ศูนย์สามสี่ห้าเก้า ตัวชนอยู่ที่ศูนย์สี่เก้าสำหรับหลักร้อยนะครับหลักร้อยเนาะ หลักร้อยชนอยู่ที่ศูนย์สี่เก้า วิธีการคำนวณก็ตามขีดเลยเนาะตามขีดเลยนำไปใช้งานก็แคปหน้าจอเอา ส่วนหลักสิบนะครับหลักสิบ หลักสิบยี่สิบห้างวดสูตรแรกสูตรที่สองยี่สิบเอ็ดงวดนะครับ บวกสี่คงที่นะสูตรแรก ได้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าลันแต้มเลยนะครับสูตรแรก สูตรที่สอง ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด เพราะฉะนั้นดูตัวชนจะเหลือแค่ห้ากับเจ็ด สำหรับหลักสิบนะ อันนี้หลักสิบหลักสิบชนสองตัว หลักร้อยชน สามตัว นะ มาดูหลักหน่วยกันเลยวิธีการคำนวณก็แคปหน้าจอเอานะตามขีดนี้เนาะ ใครไม่ทันก็ย้อนหลัง หยุด สต็อปแล้วก็แคปหน้าจอเอานะครับ มาดูหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเดินดีนะครับเดินดียาวๆงวดที่แล้วสี่สิบงวดนะครับงวดนี้สี่สิบเอ็ดงวดนี้ ตามกันต่อ นะ บวกสองคงที่นะวิธีการคำนวณตามนี้เลย เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สูตรที่สอง สามสิบสองงวด ตามขีดนี้เลยเนาะ สูตร สูตรที่สองจะไม่มีคงที่นะ สูตรแรกจะมีคงที่ ได้หก เจ็ด แปด หนึ่ง สามนะครับสำหรับสูตรที่สองตัวชนอยู่ที่เจ็ด แปด หนึ่งนะครับชนเจ็ด แปด หนึ่งหลักหน่วยนะครับ ก็มาดู จับชุดให้ชัดๆนะครับสิบหกมิถุนายน สามตัวบนนะครับมอบให้ วี ไอ พี เลยในช่องเลยเนาะ วี ไอ พี ในไลน์ก็ ดูไปพร้อมๆกันนะครับแอดก็ จะส่ง ตัวคัดเด่นให้อีกทีหนึ่งสำหรับ วี ไอ พี ในไลน์เนาะ จับชุดได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สาม หก สิบแปด สิบแปดชุด สิบแปดชุดตรงๆนะครับก็มาไล่จากหลักร้อยเป็นศูนย์ ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หลักร้อยเป็นสี่ สี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง หลักร้อยคือเป็นเก้า เก้า ห้า เจ็ด เก้า ห้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ส่วนตัวที่แต้มสี เราจะเข้าแต้มสามตัวบนนะครับแต้มสามตัวบนของเรายี่สิบ เจ็ด ยี่สิบหกงวดยังไม่พลาดนะครับ นี่ แต่เราจะหาตัว ตัวแต้มให้เข้ามันก็ลำบากพอสมควรงวดที่แล้วก็ คิดว่าไม่ใช่แต้มหกนะเป็นแต้ม เขามาแต้มหกนะครับ เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบหกแต้มหกงวดนี้ คำนวณแล้วสี่ เจ็ด แปด เก้า สอง สาม คือแต้มรวมสามตัวบนนะครับ เดินยาวๆนะครับตั้งแต่โอ้ห้าเจ็ดเก้ามา ถ้ามาคัดเด่นในชุดนี้นะครับ <coughs> ตัวที่คัดแต้มสีเนี่ย เขาจะเข้าแต้มแต้มสีส้มๆเข้าแต้มสามตัวบนนะนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดชุดนี้ เขาจะเข้าแต้ม นะครับเข้าแต้มสามตัวบนนะครับ ส่วนตัวนี้ ไม่เข้าแต้มนะครับ <coughs> ขออภัยนะ ไม่เข้าแต้มแต่น่าสนใจก็คือ สมมุติว่าถ้าแต้มสามตัวบนพลาด นะครับเราต้อง ตั้งสมมติฐานไว้เพราะว่า บางทีมันอาจจะ พลาดทางใดทางหนึ่งได้นะครับก็คือเด่น นะครับ เด่นบนนะครับ เด่นบนกี่สูตรแล้วนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองสูตรบวกคงที่ คงที่ เดินยี่สิบกว่างวดเนาะคงที่นี่ยี่สิบกว่างวดแล้ว ที่แอดเคยนำเสนอนะครับบางครั้งก็ไม่ได้นำเสนอแต่ว่าหลายๆท่านคง สมาชิกเก่าคงจะจำได้เจ็ดแปดเก้าหนึ่งเลขคงที่ต้องมีให้เห็นอย่างน้อยตัวหรือสองตัวบางทีมาสามตัวเลยเนาะ แล้วก็ นำเสนอใหม่อีกสัก ชุดหนึ่งตัวเลขหกสาม อ่าหกสามห้าหนึ่ง อันนี้เป็นคงที่นะครับคงที่ ถ้าใครจะนำไปใช้งานเป็นคู่โต๊ดก็ได้ อ่าสำหรับ อ่าเจ็ดแปดเก้าสองแล้วก็หกสามห้าหนึ่งเนี่ย นำไปจับเป็นคู่โต๊ดก็ได้นะครับอย่างน้อยๆมาฝั่งละตัวแหละนะครับจะเบิ้ลหรือหามก็ไม่รู้อะแต่ว่า เขาจะมาฝั่งละตัวนะ อ่าอย่างนี้ จับคู่ จับคู่โต๊ดไปเลย นะครับจับคู่โต๊ดไว้เลยแล้วก็ หาอีกตัวหนึ่งมาใส่ จะอยู่ในนี้หรืออยู่นอกนี้ก็ไม่รู้ละนะครับ อลองย้อนหลังไปดูลองคำนวณไปดูนะ ว่าจะเข้าสักกี่งวดนะครับสำหรับเป็นคู่โต๊ดนะครับ แอดเคยจับไว้ นะครับเคยจับไว้อยู่ อ่าเฉพาะสอง สองคงที่สองสูตรนี้เนาะ อ่าเขียนไว้เลยจับคู่โต๊ดไว้นะครับว่าคู่โต๊ดชุดไหนจะมานะครับ แต่ถ้าใช้เด่นบนมาจะตัดบางสูตรก็เดินสามสิบห้างวดสามสิบสี่งวดเนาะนี่ บางสูตรอาจจะเปิดเผยไปแล้วบางสูตรยังไม่เปิดเผย สองตัวนี้ก็เดินเดินสิบกว่างวดเหมือนกันนะเกือบยี่สิบงวดนะ สองตัวมาตัวนะครับ เมื่อจับชุดแล้วเนี่ยถ้าสูตรไม่พลาดก็จะได้หนึ่งเจ็ดห้า สี่เจ็ดห้า แปดเจ็ดห้าสังเกตดูเขาเจ็ดกับห้าเขาจะมาทุก ทุกสูตรเลย มา มาตัวแปรอยู่ตรงนี้ สูตรนี้เดินดีๆเหมือนกัน งวดที่แล้วมาหนึ่งมาได้ตัวเดิมครับงวดที่แล้วคำนวณได้สี่แปดหนึ่งมาหนึ่งอ่าเราก็คิดว่าเป็นตัวแปด เนาะ มาหนึ่ง อ่า งวดนี้จะมาตัวไหน นะ สี่แปดหนึ่งอ่าจะมาตัวไหนแต่แอดวงให้ ที่ตัวนี้ก็คือ มันชน มันชน หนึ่งเจ็ดห้า สี่เจ็ดห้า แปดเจ็ดห้ามาจับตัวชนในตรงนี้ สังเกตได้ว่า ไม่มีหนึ่งเจ็ดห้านะครับไม่มีหนึ่งเจ็ดห้า แล้วก็ไม่มีแปดเจ็ดห้านะครับ ไม่มีแปดเจ็ดห้า มีแต่สี่ห้าเจ็ดนี่ตัวนี้ตรงๆจับชุดชนตัวนี้ อ่า เพราะฉะนั้นก็เลย ก็เลยน่าสนใจก็คือ สี่ห้าเจ็ดชุดนี้ชุดเดียวสำหรับใน ในเลขเด่นนะครับใช้เลขเด่นจับชุด อ่าเลขเด่นจับชุด อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยแต้มสีไว้เด่นขึ้นมาเพิ่มอีกชุดหนึ่งถ้ารวมกันแล้วนะครับ สิบสองชุด อ่าสิบสามชุดสิบสี่ชุดนะครับสิบสี่ชุด อ่า แต่ว่าถ้าจับตรงๆนะครับ ก็จะคัดแค่สิบสองชุดนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองชุดตรงเนี่ย น่าน่าสนใจนะครับน่าสนใจ น่าสนใจ ทีนี้ ถ้า เทียบกับเลขเด่น สิบหน่วยบน แอดเคยจับไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้เปิดเผยนะยังไม่ได้ลงคลิปให้ดู อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ สิบหน่วยบน นะครับสิบหน่วยบนสี่สูตรจับคู่นะครับ ก็เดินสามสิบงวดสามสิบเก้างวดนะครับอ่า สูตรนี้ก็เดินยาวๆเหมือนกัน ก็จะ นี่อีกสูตรหนึ่งแอดแอดยังไม่ได้ เขียน อีกสูตรหนึ่งก็มีถ้าจับ คู่ชุดแล้วนะครับ ก็จะคัดเน้นเหลืออยู่ที่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับนี่คัดคัดจาก สี่สูตร สี่สูตรนะครับสี่สูตร เนี่ย ถ้าสองตัวสองตัวบนนะ จะได้ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะ เพราะฉะนั้น มันก็เลย ต้องดู ตัวที่มี ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งกับห้าเจ็ด เพราะว่าห้าศูนย์เราไม่มีเนาะ ศูนย์ไม่มีแต่ก็ถ้าใครจะกันไว้ก็ได้นะครับสำหรับถ้าเป็นสองตัวบนเนาะ สองตัวบนจะแค่สามชุดห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าหนึ่งห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า แต่ในชุดตรงของเรามันไม่มีห้า ศูนย์ อ่า นะครับถ้าใครจะเติมศูนย์ตรงนี้ก็ ก็เป็นไปได้นะเอาเพิ่มมาอีกก็ได้แต่ว่า เรามาคัดจากสูตรที่ เดินยาวๆก็ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเพราะฉะนั้น อันที่ แถว ที่มีห้าหนึ่งเนี่ยเขาไม่เข้าแต้ม สามตัวบนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ห้าเจ็ด ถ้าไล่ดูห้าเจ็ดเนี่ยถ้าเข้าแต้ม สามตัวบน ก็ ก็ไม่มี ไม่มีนะครับ แต้มถามตัวบนอ๋อมีอยู่ชุดหนึ่งแอด แอด แต้มไม่ไม่หมดแต้มไม่หมดนะไม่หมดไม่หมดต้องขออภัย อันนี้แต้มสองนะครับแต้มสอง อันนี้ก็ถือว่าเข้าแต้มสามตัวบนอยู่นะครับนี่ นี่ เข้าแต้มสามตัวบนอยู่นะครับเกือบพลาดแล้วนะถ้ามาตัวนี้ก็พลาดเลยนะ แต้มสามตัวบนคือแต้มสองห้าบวกเจ็ดเป็นสองนะ อ่ะ นี่ แต้มสามตัวบน นะครับ แต้มสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองชุด ถ้ามีห้าเจ็ดเนี่ย แล้วก็เข้าแต้มสามตัวบนจะมีอยู่ชุดเดียวนะครับเนี่ย นี่ แล้วก็ตรงกับ สิบหน่วยบนด้วยห้าเจ็ด นะคือชุดนี้ แต่ถ้ามาไล่ดู ห้าเจ็ดเนี่ย ถ้าศูนย์ห้าเจ็ดมาสูตรนี้จะพลาด เป็นไปได้เหมือนกันนะ เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ถ้าสูตรนี้พลาดสูตรเดียว แล้วก็ศูนย์ห้าเจ็ดมา เนี่ยเนี่ย ก็น่าสนใจคืออ่าพยายามที่จะหาให้มัน มันได้ตัวเลขที่น่าสนใจที่มาที่ไปนะศูนย์ห้าเจ็ดน่าสนใจ นะ ตัวนี้ น่าสนใจนะครับใครจะนำไปใช้งาน นะครับขีดเส้นใต้ให้ แล้วก็ ห้าเจ็ด ชุดนี้ ก็น่าสนใจเพราะว่า เด่นบน เทียบชนเหลือชุดเดียว เพียงแต่ว่าไม่เข้าแต้ม นะครับเพียงแต่ว่าไม่เข้าแต้ม มันจะมีข้อบกพร่องอยู่ สองชุดนี้ แค่อย่างละ อย่างละจุดแค่นั้นเองนะ ชุดนี้ นะครับเข้า เข้า สิบหน่วยบนห้าเจ็ดแล้วก็ชน เด่นบนทุกสูตร นะ มีจุด บกพร่องอยู่แค่ไม่เข้าแต้มสามตัวบนแค่นั้นเอง อ่าแค่นั้นเองนะครับแต่ชุดนี้ เข้าแต้ม สามตัวบนด้วย ชนกับ สิบหน่วยบนด้วยเพียงแต่ว่าจุดบกพร่องของเขาก็คือ เด่นบน ไม่ไม่ไม่ชน เด่นบนไม่ชนอยู่สูตรหนึ่งแค่นั้นเอง นะ อ่า จุดบอดของเขามีแค่นั้นนะเพราะฉะนั้น ตัวที่นำไปใช้งานก็ ก็ไม่มากมายแค่นั้น ให้คัดเน้นอยู่ที่ ตัวนี้ศูนย์ห้าเจ็ดแล้วก็สี่ห้าเจ็ด ที่เด่น ที่เด่นกว่าพวกนี้นะเด่นกว่าพวกนี้ ถึงแม้พวกนี้จะเข้าแต้มแต่เขาไม่เข้า สองตัวบน นะสิบหน่วยสองตัวบน นะ อ่ะ พูดมาก็ยาวนะครับสรุปก็คือ ตัวนี้ตัวนี้น่าสนใจที่สุด ส่วนตัวกันก็ตรงๆก็ กันกันไปไม่กี่ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่นะครับถ้าจัดตรงๆแล้วก็ไม่เท่าไหร่ นะมานี้นะครับขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับก็ พอสมควรนะครับกับคลิปที่ เพื่อความเข้าใจนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับนำไปใช้งานวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ